อัปเดตเกี่ยวกับสินเชื่อสร้างเครดิตสร้างโอกาสให้วงเงินกู้ 20,000 บาท กู้ได้ทุกอาชีพ เป็นสินเชื่อถูกกฎหมายตัวใหม่ล่าสุดของทางธนาคารออมสิน คลิปวิดีโอนี้อ้อยจะมาอัปเดตขั้นตอนการสมัครสำหรับเพื่อนๆที่ลงทะเบียนจองสิทธิ์สำเร็จ และมีสิทธิ์ได้ยื่นกู้สินเชื่อสร้างเครดิตสร้างโอกาส ขั้นตอนการสมัครสินเชื่อสร้างเครดิตสร้างโอกาสบนแอป MyMo สามารถทำได้ 3 วิธีดังนี้ วิธีที่ 1 สมัครผ่านการแจ้งเตือนผ่านแอป MyMo กดไปที่การแจ้งเตือนดังกล่าว โปรดยืนยันรับสิทธิสมัครสินเชื่อ สร้างเครดิตสร้างโอกาสที่ขึ้นตามหน้าจอแบบนี้ 2. อ่านรายละเอียดสินเชื่อให้เข้าใจ หลังจากนั้นกดสมัคร วิธีที่ 2 สมัครผ่านเมนูสินเชื่อ 1. เข้าไปที่หน้าแอป MyMo กดที่เมนูสินเชื่อ 2. แล้วเลือกสินเชื่อสร้างเครดิตสร้างโอกาส 3. อ่านรายละเอียดสินเชื่อให้เข้าใจและกดสมัคร วิธีที่ 3 สมัครผ่าน Marketing Banner กดเข้าไปที่ Marketing Banner รูปสินเชื่อสร้างเครดิตสร้างโอกาส 2. กดเข้าสู่เมนู 3. อ่านรายละเอียดสินเชื่อให้เข้าใจ หลังจากนั้นกดสมัคร ทั้ง 3 วิธีเข้าต่างกัน แต่พอเวลากดสมัครแล้วต่อไปนี้หน้าจอจะขึ้นเหมือนกันหมดทั้ง 3 วิธี พอทุกคนอ่านรายละเอียดสินเชื่อเรียบร้อย กดสมัคร หลังจากนั้นหน้าจอจะขึ้นแบบนี้ ให้เราเช็คข้อมูลที่เราได้กรอกอีกครั้ง แล้วกดสมัคร ต่อมาให้กรอกเลขหลังบัตรประชาชน จากนั้นกดถัดไป ตรวจสอบข้อมูลส่วนบุคคลให้เรียบร้อย เสร็จแล้วกดถัดไป จะมีป๊อปอัพเด้งขึ้นมาให้ตรวจสอบ และกดยืนยันข้อมูลว่าถูกต้อง เพื่อเป็นการยืนยันการทำรายการอีกครั้ง หน้านี้จะเป็นการขอวงเงินสินเชื่อ เลือกได้ตั้งแต่ 10,000 15,000 บาท และ 20,000 บาทตามลำดับ พอเราเลือกวงเงินสินเชื่อเสร็จแล้ว กดถัดไป และตรวจสอบรายละเอียด ตรวจสอบเสร็จก็กดถัดไปได้เลย อ่านรายละเอียดและเงื่อนไขการใช้บริการผลิตภัณฑ์ กดติ๊กถูกว่ายอมรับเงื่อนไข ตรงนี้ให้เราอ่านและยอมรับ ถ้าใครไม่ยอมรับ ก็ถือว่าเราจะไม่สมัครสินเชื่อตัวนี้ ต่อมาอ่านรายละเอียดความยินยอมในการเปิดเผยข้อมูล ถ้าเรายินยอมก็กดว่ายินยอม หลังจากนั้นจะมีป๊อปอัพให้กดยืนยันการเปิดเผยข้อมูล เราก็กดยืนยัน หน้าแอปพลิเคชันจะเด้งป๊อปอัพขอรหัส OTP เราสามารถกดถัดไปเพื่อขอรหัส OTP ได้เลย พอเราได้รหัส OTP มาแล้วก็นำรหัส OTP มากรอก เสร็จแล้วให้กดถัดไป หลังจากนั้นหน้าจอจะแสดงใบบันทึกรายการ สามารถบันทึกไฟล์เป็น e-slip ที่ไอคอนตัวนี้ได้เลยค่ะ ต่อมาจะเป็นหน้ารายละเอียดสินเชื่อ เรากดถัดไปได้เลย ตอนนี้สมัครสินเชื่อเรียบร้อยแล้ว ก็กดเสร็จสิ้น หลังจากที่เราทำการสมัครเรียบร้อยแล้ว จะมี 2 กรณีคือ สมัครผ่านกับสมัครไม่ผ่าน ถ้าใครที่สมัครแล้วผ่าน คุณจะได้รับการแจ้งเตือนพิจารณาอนุมัติสินเชื่อ สร้างเครดิตสร้างโอกาสบนแอปพลิเคชัน MyMo ผ่าน SMS และ Pop-up แจ้งเตือนบนหน้าจอแบบนี้เลยค่ะ ใครที่ได้ก็กดคลิกเข้าไป และต้องทำสัญญาภายใน 7 วัน สำหรับใครที่สมัครผ่านก็รอทำสัญญา สินเชื่อสร้างเครดิตสร้างโอกาสในลำดับต่อไปได้เลย หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยสำหรับเพื่อนๆที่สมัครผ่านสินเชื่อสร้างเครดิตสร้างโอกาสของทางธนาคารออมสิน ใครที่ติดปัญหาหรือมีคำถามตรงไหนสามารถคอมเมนต์ไว้ได้เลย ฝากกดถูกใจกดติดตามและกระดิ่งจะได้ไม่พลาดคลิปการอัปเดตสินเชื่อใหม่ๆนะคะ